ข้าวจี่ครับ ช่วยซื้อหน่อยครับผม
งั้นผมเอายี่สิบบาทครับ
อืม อร่อยนะ ข้าวแน่นเนื้อนุ่ม สนใจอยากหาที่ขายประจำไหมล่ะ
สนใจครับ แต่ผมไม่มีตังค์เช่าที่หรอก
ไปขายที่ของฉันไง
รู้จักคนปีใหม่ด้วยเหรอ
เลิกงานแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เมื่อก่อนฉันเห็นไอซ์ชอบมานั่งเล่นด้วยนี่ หายไปไหนแล้วล่ะ
เขาคงไม่พอใจนะครับ ที่เห็นผมเสนอคุณปีใหม่
จริงเหรอ
ข้าวจี่ไหมครับ ข้าวจี่ครับ ช่วยซื้อหน่อยครับผม ข้าวจี่ไหมครับพี่ ข้าวจี่ครับ ข้าวจี่สูตรต้นตำรับเลย
ขายยังไงครับพ่อค้า
ชิ้นละห้าบาทครับ
งั้นผมเอายี่สิบบาทครับ
ได้ครับ
เอ่อ เอาออกชิ้นหนึ่งให้หน่อยได้ไหมครับ ผมมีแค่สิบห้าบาท ขอโทษทีครับ พอดีผมมีเศษแค่นี้
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมแถมให้
ขอบคุณนะครับ
คุณนี่เป็นลูกค้าคนแรกของผมเลยนะครับ ผมเดินขายมาทั้งวันไม่มีคนซื้อเลย
มาจากที่ไหนล่ะครับ ปกติผมก็ผ่านมาทางนี้ทุกวัน ไม่เคยเห็นเลย
ผมเป็นคนต่างจังหวัดครับ เดินขายอยู่แถวนี้แหละ ชาวบ้านอยู่แถวหลังตลาด
โห เดินมาไกลเลยนะครับเนี่ย
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยซื้อ
ขอบคุณเหมือนกันนะครับ ที่แถมให้
ข้าวจี่ครับ ข้าวจี่ร้อนๆเลยครับผม
ขอบคุณครับ
ข้าวจี่ครับผม ข้าวจี่ร้อนๆเลยครับ เอ้า ไปทำงานแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ มาขายแต่เช้าเลยนะครับเนี่ย
ผมอยากลองออกเวลานี้ดูบ้างนะครับ เผื่อจะมีคนซื้อมากขึ้น
แล้วขายได้บ้างไหมครับ
ยังขายได้ไม่ถึงห้าชิ้นเลย คนไม่ค่อยซื้อกินนะครับ
แต่ข้าวจี่คุณอร่อยนะครับ เมื่อวานผมซื้อไปกินทีเดียวหมดเลย
ผมใช้ข้าวจากที่บ้านเองเลยนะครับ มันก็เลยจะหอมๆมันๆหน่อย
งั้นวันนี้ผมขอซื้อห้าสิบบาทครับ จะลองให้เพื่อนที่ทำงานกินดู
ขอบคุณมากครับ
ไม่ต้องไหว้ครับ
คุณใจดีจังเลยอ่ะ ว่าแต่คุณชื่ออะไรครับ
ผมชื่อไอนะครับ
ผมชื่อนิวนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมแถมให้สิบบาท
ไม่ต้องแถมก็ได้ครับ เก็บไว้ขายเถอะ เออพี่ครับ ขอแบ่งเป็นสองถุงนะครับ
ได้ครับผม
อ้าวเจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปไหนมาตั้งแต่เช้าครับเนี่ย
วันนี้วันพระฉันเลยไปทำบุญมา แล้วนี่หิ้วอะไรมาเยอะแยะเลยเนี่ย
อ๋อข้าวจี่ครับ อ่ะ ผมให้เจ๊ลองเอาไปชิมถุงหนึ่ง
ข้าวจี่เหรอ งั้นฉันเอาชิ้นเดียวพอ อืม หอมนะเนี่ย
อร่อยครับลองกินดู
อืม อร่อยนะ ข้าวแน่นเนื้อนุ่ม ปกติเจอแต่ร้านข้าวแข็ง
เอาเพิ่มได้นะครับผมซื้อมาเยอะเลย
และนี่ซื้อไปกินคนเดียวเหรอ กินเยอะจัง
ผมซื้อไปฝากเพื่อนที่ทำงานนะครับสงสารเขาเดินหาบมาตั้งไกล
อ๋อ ร้านหาบที่ขายอยู่ริมตรงนู้นใช่ไหม
ใช่ครับผมเจอเขาประจำเลยเห็นขายไม่ค่อยได้ก็เลยช่วยซื้อ
แหม เป็นคนดีนะเราเนี่ย
และเจ๊เอาอีกไหมครับผมให้ถุงนึงเลยก็ได้
ไม่เป็นไรอ่ะ เอาไปให้เพื่อนที่ทำงานกินเถอะ ฉันไม่ค่อยชอบข้าวจี่อ่ะ
งั้นผมไปทำงานก่อนนะครับเจ๊
ข้าวจี่ไหมครับข้าวจี่ร้อนๆเลยครับ
วันจันทร์เอาให้ยี่สิบถุงนึงนะครับเพื่อนที่ทำงานชอบมากเลยฝากมาซื้อ
ได้เลยขอบใจนะที่หาลูกค้าให้ตลอดเลยอ่ะ
ช่วงนี้ขายดีขึ้นบ้างหรือยัง
ก็มีบ้างแต่ไม่ได้ดีมากอ่ะบางวันก็ห่อไปที่ตลาดเดินที่เนี่ยเจ็บเท้าไปหมดเลย
ทำไมไม่ลองหาที่ประจำขายดูล่ะจะได้ไม่ต้องเดินขายบ่อย
ต้องขายเป็นสิบชิ้นเลยมั้งถึงจะได้ค่าเช่าที่อ่ะ อยากมีวาสนานั่งทำงานห้องแอร์แบบไอซ์บ้างจัง
ที่ทำอยู่ก็กรรมกรห้องแอร์ดีๆนี่แหละงานหนักเหมือนกัน
แต่งานของไอซ์มีความมั่นคงและเงินดีกว่านะ ถ้ามีวาสนาได้เรียนเหมือนคนอื่นบ้างนะ ก็คงไม่ต้องลำบากแบบเนี้ย
แต่ที่นิวทำอยู่อ่ะก็มั่นคงได้นะ
ไม่ต้องมาปลอบใจหรอก ฉันรู้ดีว่าขายข้าวจี่แบบเนี้ยมันจะรวยได้ไงล่ะ แล้วไอซ์อ่ะกินข้าวจี่ทุกวันไม่เบื่อหรอ
มันก็กินเพลินดีนะเหมือนกินข้าวกินข้าวทุกวันก็ไม่เห็นเบื่อนี่
อย่างน้อยก็โชคดีที่ได้มาเจอไอซ์พอมีรายได้ขึ้นมาบ้าง
ฉันว่าข้าวจี่นิวก็อร่อยดีนะแค่ต้องหาทำเลให้ดีหน่อยเดี๋ยวลูกค้าก็มาซื้อเองแหละ
อย่างฉันก็ต้องหาหาบขายไปเรื่อยนั่นแหละ ถ้าจะให้เช่าที่อ่ะฉันไม่มีเงินหรอก
สู้ๆนะสักวันจะมีทางของเรา
ขอบใจนะ มา เดี๋ยวฉันแถมให้เอาไปกินที่บ้าน
ขายยังไงเหรอคะ
ชิ้นละห้าบาทครับ
ฉันเอายี่สิบบาทละกัน
ได้ครับ
เห็นบางวันมาขายตรงนี้ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนี่
ครับ ก็ต้องอาศัยขายตามทางไปเรื่อยๆ
สนใจอยากหาที่ขายประจำไหมล่ะ
สนใจครับ แต่ผมไม่มีตังค์เช่าที่หรอก วันๆขายได้ไม่กี่บาทเอง
ไปขายที่ของฉันไง สนใจไหม ฉันเป็นเจ้าของที่บ้านเช่าฝั่งโน้นน่ะพอจะมีที่เปล่าให้ตั้งขายอยู่มีคนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะอยู่นะ
คิดค่าเช่าเท่าไหร่เหรอครับ
ฉันคิดค่าที่เป็นข้าวจี่สองชิ้นเอามาให้ฉันทุกวันก็พอแล้ว
ได้ครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ย้ายมาขายแถวนี้แล้วเหรอ
ใช่มีคนใจดีให้มาเช่าอยู่เนี่ยคิดไม่แพงด้วย
อ๋อ ดีเลย แถวนี้ทำเลดีด้วยนะ
ลูกค้าเยอะมากเลยนะ
ดีแล้ว แล้วไหนที่ฉันสั่งไว้ล่ะ
เฮ้ยขอโทษทีเมื่อกี้ลูกค้ามาเยอะแต่นี่ก็จะได้แล้วรอก่อนนะ
งั้นไม่เป็นไร เอาไว้วันหลังก็ได้
อ้าวสั่งแล้วจะไม่เอาเหรอ รอแป๊บเดียวใกล้เสร็จแล้ว นี่ครับ
ขายหมดทุกวันเลยนะ
ใช่ครับขายดีมากเลยต้องขอบคุณคุณปีใหม่นะครับที่ให้ผมมาขายที่นี่
อืมต่อไปก็หาอะไรมาขายเพิ่มเติมดูสิ
ผมดูพวกมันพวกข้าวโพดไว้นะครับลูกค้าเขาก็ถามหาอยู่ ถ้าเกิดผมเอามาเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวผมให้คุณปีใหม่ลองคนแรกเลยนะครับ
ได้จ้าขายดีก็ดีแล้วจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้น
ครับ สวยแล้วยังใจดีอีก
เลิกงานแล้วเหรอ
ใช่ครับ เดี๋ยวนี้มากินทุกวันเลยเหรอครับ
ใช่มาเอาค่าเช่าที่วันละสองชิ้นอะ
ครับ
งั้นฉันไปก่อนนะ
รู้จักคนปีใหม่ด้วยเหรอ
รู้จักสิ เขาเป็นเจ้าของที่ที่นิวขายของอยู่ แล้วก็เป็นเจ้าของบ้านที่ฉันอยู่ด้วย
อ๋อ
เออช่วงนี้ฉันว่าข้าวมันแข็งกว่าเดิมนะ
ยังไง
มันไม่นุ่มเหมือนเมื่อก่อน ย่างไม่สุกหรือเปล่า
มันจะไม่สุกได้ไงฉันย่างอยู่ทุกวัน
ฉันก็แค่ถามดู กลัวนิ้วลูกค้าเยอะ แล้วรีบย่างไง
ไม่ต้องมาแนะนำหรอกแกเคยจี่ข้าวหรือไงทำมาเป็นรู้ดี
แล้วทำไมต้องโมโหด้วยล่ะ ฉันแค่ถามดีๆนะ
นี่จะเอาไปพูดให้คุณปีใหม่ฟังใช่ไหมว่าฉันทำไม่ดีอ่ะ
ฉันก็แค่แนะนำ ช่วงนี้นิวดูเปลี่ยนไปนะ
ฉันก็เป็นของฉันแบบเนี้ย
งั้นฉันกลับก่อนละกัน
นี่เอาของเก่ามาขายหรือเปล่ากลิ่นก็สาบข้าวก็แข็ง
กล้ามาว่าของร้านฉันได้ไงร้านฉันขายหมดทุกวันไม่เคยเอาของเก่ามาขายเว้ยทำไมคุณปีใหม่มาตั้งแต่ตอนไหนครับเนี่ย
เพิ่งมานี่แหละจ้ะ
นี่ครับของคุณปีใหม่ผมย่างให้หอมๆเลยครับ
ขอบใจจ้ะ
อร่อยไหมครับรับเพิ่มอีกไหม ดีใจจังคุณกินไม่เบื่อเลยอะ
ไม่เป็นไรขอบใจนะ เมื่อก่อนฉันเห็นไอซ์ชอบมานั่งเล่นด้วยนี่หายไปไหนแล้วล่ะ
เขาคงไม่พอใจนะครับที่เห็นผมเสนอคุณปีใหม่แล้วก็งอนๆอะไรก็ไม่รู้
ฮะไอซ์เนี่ยนะ งอนเรื่องฉันสนิทกับเธอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่มันพูดถึงคุณปีใหม่ไม่ค่อยแบบ ผมไม่พูดดีกว่า ผมก็เลยด่ามันไปว่าไปพูดแบบนั้นได้ไงสงสัยมันคงโกรธผมนะครับก็เลยไม่มา
จริงเหรอ
ผมปกป้องคุณปีใหม่ให้อยู่นะครับเนี่ย
ค่าห้องผมโอนให้แล้วนะครับเจ๊
โอเคจ้ะแล้วช่วงนี้ไม่เห็นไปร้านข้าวจี่เลยนะ
อ๋อครับ ผมไม่ได้ไปนานแล้ว
มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าทะเลาะกับนิวเหรอ
เขาไม่เหมือนเดิมอะครับ ตั้งแต่ขายดีขึ้นก็ดูเปลี่ยนไปเลย
นี่ฉันถามจริงๆนะเธอได้ทะเลาะอะไรกับนิวเรื่องฉันหรือเปล่า
เปล่านะครับ เราจะทะเลาะกันเรื่องคุณปีใหม่ทำไม
ไอซ์ช่วยพิสูจน์อะไรให้ฉันสักหน่อยสิ
เป็นไงบ้างนิว ฉันไม่ได้กินร้านแกนานเลยนะ วันนี้ฉันเอาสิบบาท ทำไมไม่ใช้ที่คีบล่ะ เอามือจับเลยเหรอ
อย่ามาดัดจริตไปหน่อยเลยจะกินไม่กิน
ฉันเอาสิบบาทนะ ทำไมได้แค่ชิ้นเดียวล่ะ
ฉันเปลี่ยนมาขายเป็นสิบบาทแล้วห้าบาทจะพอกินอะไร
ทำไมนับวันข้าวจี่ยิ่งรสชาติแย่ล่ะ ราคาก็ขึ้น เมื่อก่อนไม่เห็นเป็นแบบนี้
อย่ามาพูดมากได้ปะวะฉันไม่ได้ขอให้แกมากินนะ
รู้ตัวไหมว่าตัวเองเปลี่ยนไปตั้งแต่ย้ายมาขายที่เนี่ย ทั้งปากไม่ดี แล้วก็เห็นแก่ตัวอีก
แกหุบปากไปเลยไม่งั้นฉันจะเอาไม้ทุบปากแกเป็นใครมาบ่น
แค่นั้นยังไม่พอ ยังมาใส่ร้ายกันอีก
แล้วฉันไปใส่ร้ายอะไรแก
ก็เรื่องที่ไปบอกว่าฉันคิดไม่ดีกับคุณปีใหม่ไง ฉันถูกเจ๊เขาตบมา แล้วก็ไล่ออกจากห้องเช่าด้วย มันไม่ตลกนะ ไปพูดแบบนั้นได้ยังไง
ก็ฉันพูดความจริงนี่ยายเจ๊นั่นน่ะเซ็กซี่จะตาย
แต่ฉันไม่เคยพูดแบบนั้นไง
ก็ฉันหมั่นไส้อะแหมพ่อหนุ่มออฟฟิศ taste ดีสมน้ำหน้าที่ถูกไล่ออกจากห้องอ่ะ ออกไปได้ก็ดีฉันเหม็นขี้หน้าแกเต็มทีแล้วส่วนยายเจ๊นั่นน่ะสักวันฉันจะจัดการเอง
แกจะจัดการอะไรฉันฮะ
ทีนี้เชื่อได้หรือยังครับ ว่าผมไม่ได้คิดอะไรแบบนั้น
ไอ้นิวฉันอุตส่าห์เห็นใจแกแกนี่มันขยะชัดๆเลยอะฉันว่าแล้วเชียวอย่างไอ้นี่นะจะคิดอะไรแบบนั้น
คุณปีใหม่ครับฟังผมก่อนนะ
คนแบบแกเนี่ยมันไม่สมควรได้รับโอกาสเลยจริงๆ
อย่าไปฟังไอ้ไอ้มันนะครับมันชอบคุณปีใหม่อ่ะก็เลยหาเรื่องใส่ร้ายผม
ยังจะมาแถอีกถ้าไม่ใช่เพราะไอ้นะฉันคงไม่ให้แกมาเช่าอยู่ที่นี่หรอก ข้าวจี่เนี่ยไม่ใช่ของที่ฉันชอบเลยนะแต่ฉันสงสารร้านแกก็เพราะว่าไอ้นี่แหละที่คอยมาบอกว่าแกเป็นคนดีขยันฉันเลยให้แกมาขายบนที่ของฉันได้ไง แกนี่มันได้ดีแล้วลืมกำพืชจริงๆไอ้จะสงสารใครก็ดูให้มันดีๆหน่อยดูว่าเขาเป็นคนหรือว่าวัวลืมตีน
ครับเจ๊ที่หลังผมจะดูให้ดี
ฉันไม่ให้แกขายที่นี่แล้วเก็บของเอาไปซะแล้วถ้าเห็นมาป้วนเปี้ยนแถวนี้อีกนะฉันจะตามให้ลูกน้องมากระทืบแก
คุณปีใหม่ครับคุณปีใหม่ ไอ้ช่วยคุยหน่อยดิ เออข้าวจี่ไหมครับผมเดินมาตั้งไกลยังขายไม่ได้เลย เออ ไอ้ ช่วยฉันซื้อหน่อยสิฉันลำบากมากเลยอ่ะซื้อไปให้เพื่อนที่ออฟฟิศก็ได้
ไม่ล่ะครับ
ฉันปิ้งใหม่ๆสดๆเลยนะไอ้ฉันขายแค่ห้าบาทเองช่วยฉันซื้อหน่อย
อันละบาทก็ไม่ซื้อและอย่ามาพูดเหมือนสนิทกันผมไม่อยากรู้จักคนแบบคุณ
ไม่น่าเลย